กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะฮะยินดีต้อนรับสู่ช่องทุกเกมก็อยู่ผมนะ อ่างานใหม่นะ store นอกนะ store โหลดในแท็บแท็บ global นะก็เป็นเกมต่อสู้นะน่ารักน่ารักนะครับผมเนาะก็ก่อนไปเล่นเกมให้มองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยแนะนำร้าน Top Up นะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้อง Top Up มีทุกเกมให้ท่านเลือกเติมมาเป็นเกมอะไร store ไทยใหญ่มีหมดทุกเกมนะหรือจะไปดูที่อ่า ดับเบิลยู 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 ดอท โอท็อปอัพ ดอท คอม ก็ได้ว่ารับเติมเกมอะไรบ้างนะก็จะเติมเกมไหนก็ทักมาที่เพจนะจะมีแอดมินคอยบริการนะไม่ว่าจะเป็นเอ่อ Genshin Impact รายเดือนนะ Battle Pass ต่างๆนะแล้วก็ตอนนี้ก็ตู้ใหม่ของ Black Clover มาแล้ว Solo Leveling แล้วก็จักรวาล Ragnarok ทุกเวอร์ชัน อาร์ วี Free Fire นะ Valorant แนว เอฟ พี เอส ทุกเกมมีหมดนะ อาร์ วี ก็มีโปรโมชั่นทุกวันนะทักไปเลยที่เพจจะมีแอดมินบริการนะครับผมเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้อง O Top Up นะครับผม อ่านะครับเกมนี้จะเป็นเหมือนเกมอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นตัวละครหมาฮอตนะฮะจะมี skill ถ้าไม่ตายก็จะมี cutscene ตัวละครออกมาเป็นงาน artwork นะฮะประมาณนั้น นี่ก็เป็นเกมเดิน ตารางหมากฮอตนะฮะน่ารักน่ารัก สไตล์ เกมจีนเนาะผมปรับเป็นภาษาอังกฤษทำไมมีภาษาจีนวะ อ่านี่ครับลูดไปนะผม กระโจมตีอย่างนี้เลยนะฮะ เดี๋ยวจะมีอ่า cutscene ลายเส้นการ์ตูนนะขึ้นมานะครับ เวลามีท่าไม่ตายนะครับผมเนาะอันนี้ก็ สอนโจมตีธรรมดาเบื้องต้นไปก่อนนะฮะ นี่เห็นไหม <laughs> เจอบอสเนี่ยผม ดูลายเส้นนะ นี่รูดไปถึงนู่นเลยนะนี่โจมตีไกลมาก แล้วเป็นโจมตีหมู่กับหมู่เลยนะ โดนทุกตัวแถวหลังเลยตะกี้ นี่น่ารักไหม อ่า นี่ก็จะแนะนำเนาะ การแนะนำเป็นภาษาจีนแต่ว่า interface ข้อความต่างๆนะไอคอนเป็นภาษาอังกฤษ นี่เขาแนะนำทำอะไรก็ทำตามไปนะผมนี่ buff ดาบ อันนี้รูดลงมา อ่ารูดลงมาเพื่อเอา buff ดาบใกล้ๆกันนะ นี่ก็โจมตีไปถึงนู่นเลยนะดูได้นะโจมตีโดนไม่โดนจะเป็นสีฟ้าไอ้แดงๆนะผมเนาะ นี่ในรัศมีผมไปเยี่ยงหาย น่ารักไหม เล่นเพลินๆแนวตั้งนะผม ช่วงนี้แนวตั้งนี่ฮิตจัดเลยนะมาไม่หยุดเลย มาไม่หยุดมาไม่พักมาไม่ผ่อน มาตลอดช่วงนี้นะฮะ อ่า อะไรวะเนี่ย มี cooldown ด้วย ตอนนี้เราจะเจอบอสนะฮะกด end turn ไปแล้วให้บอสโจมตีเรา จบ turn ของเรานั่นเองแล้วก็นี่ครับยิงไป ใช้ skill ด้วย นี่ครับท่าไม่ตายไปเยี่ยง เวลามีท่าไม่ตายก็จะมีภาพสวยๆนะยังไงก็ ใครชอบแนวนี้สาวกแนวนี้ก็ไม่ควรพลาด ช่วงนี้ไม่มีเกมอะไรก็ จัดไปก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวมีเกมอะไรใหม่ๆค่อยว่ากันนะ เรียบร้อย แค่นี้แหละนะไม่ได้ยาก ก็รับของวันแรกไปนะได้หนึ่งเอ้ยแจกตัวห้าดาวหนึ่งตัวมา แล้วก็คัมภีร์นะครับผม แจกไหมสุดเท่เลย อันนี้น่าจะเป็นผู้ชายนะอันนี้ อันนี้ summon นะ นี่ภาพ cutscene สวยๆนะ เฮ้ย ผมได้ธาตุมืดเหรอเนี่ย มันแจกนะครับดูทรงแล้ว นี่ครับ main story อันนี้ของจริงแล้วหนึ่งขีดหนึ่งเลเวลหนึ่งนะ จัดทีม auto นะครับผมนี่ได้ตัวนี้ห้าดาวไป โจมตีได้เลยไหมไม่ได้ครับต้องยืนตรงนี้ก่อน เหมือนมันยืนใกล้ๆกันไว้นะผมไม่รู้ทำไม เฮ้ยใช้ buff หรือเปล่าอันนี้แท้งนะครับ แท้งโจมตียังไม่ได้ เหมือน bug ว่ะ ทำไมโจมตีไม่ได้วะงง เออไม่เป็นไรครับ ยืนหน้าไปเลย ทำไมผมโจมตีไม่ได้เดี๋ยวต้อง auto ก่อนนี่ จัดแบบ auto เลยก็ได้ง่ายดี เหมือนมันต้องไประยะประชิดครับผมเนี่ยไม่ไม่มีโจมตีตัวไกลเหมือนตอนสอนนะครับผมเนี่ย เห็นไหม เหมือนระยะประชิด อันนี้มีฮิวเด้งเลือดตัวแท้ง โคตรง่าย auto ไปเลยครับ <laughs> ใช่ไหม ถ้าไม่อยากเสียเวลาก็ auto ไปเลย อ่า continue ด่านต่อไปนะผมสตาร์ท นี่ฮะสามตัวนี้โคตรเท่ อันนี้ใช้คอร์สหกนะฮะเดิน นี่ถ้าไม่ตายก็จะมีอยู่ขวามือนะอันที่สองไหมถ้าไม่ตายอันนี้ใช้สาม อันนี้ใช้สี่อะไรเงี้ย มันเป็นระยะประชิดนะครับไม่มีโจมตีไกลนะ ต้องบุกเข้าไป นี่ขนาดข้ามอย่างเงี้ยแล้วก็ ใช้ท่าเอานะผม สวย ง่ายไหมครับผม เออง่ายครับแนวนี้ อ่ะเจอบอสแล้วก็ตัวละครน่ารักอย่างนี้แหละนะฮะ มีบวกไอเทมด้วย ปังปังปัง ปังนะฮะปังเขาให้ เรียบร้อย เนี่ยโอเคเลยครับ งานสบายอย่างนี้ ชาวบ้านเรียกว่างานสบาย อ่าเพิ่งด่านสามไปต่อครับ ไม่ให้เสียเวลา auto battle ไปเลย ผมก็ยังไม่ได้อัพเลยนะ อันนี้น่าจะไม่ยากครับ เพราะเราห้าดาวหมดเลย กดคูณสองได้แล้ว เฮ้ย มีคูณสามด้วยครับท่าน นี่รอคูณสามไปเลยนะ รู้สึกตัวขวานจะ buff ให้ตัวนี้เรื่อยเลยนะ ไลนี่ตีแรงมากครับ ตัวธาตุมืดเรากระแทงก็แรงนะตัวนี้เนี่ย ulti พันพันเก้านะ อันนี้ ulti พันเก้าเช่นกันนะผม เวลา ulti มันจะเป็น เออ จะเป็นตัวละครอันนั้นออกมานะ เป็นกราฟิกนะผม ก็ ประมาณนี้นะครับเนาะ gameplay คร่าวๆนะฮะ ใครอยากลองก็มาแจมได้เลยนะ ยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะ คลิปนี้หวังว่า คงจะชอบนะอนิเมะแนวตารางนะ ก็เล่นเพลินๆไปนะผมเนาะ ยังไงก็สวัสดีครับ เจอกันเกมใหม่นะ สวัสดีจ้า